สวัสดีครับ จานได้ขึ้นไปแล้วนะครับแหมวันเร็วเหลือเกินวันนี้แรงดีครับ เผลอแป๊บเดียวถึงยอดเลย มารับชมกันว่าต้นนี้จะได้สักกี่ลูกครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ว่าจะโดนกับว่าจะเอามาทายกันว่าจะโดนกระเป๋าอาจารย์ไหมครับวางไว้โคนต้นพอดีเลยครับ โอ้โหครับถากไปหน่อยเดียวครับ ถ้าน้ำกระจายแล้วชัดเลยครับท่านผู้ชม มาดูรับชมกันครับ ยามเช้าๆอากาศดีๆเนี่ยครับมะม่วงหลุดมา อะไรวะนะ มะม่วงหรืออะไรกระเด็นไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหกระเปรี้ยวลอยมานี่ นี่ครับแน่นอน ฝีมือไม่ต้องกลัวครับ ไร้เทียมทานครับหลังจากไปเรียนวิชามาครับ วิชาหายตัวได้ ก็เลยหายแป๊บเดียวหายตัวขึ้นยอดผาไปเลยครับ ดูครับส่องไอ้ขนาดไทยมันไม่ค่อยเห็นเลยครับมา นี่ครับ ลอยมาครับแม่แทบจะโดนโทรศัพท์ นี่ครับ ตัดแล้วครับ ทางมะพร้าวเนี่ยให้เยบเยบเลย โอ้โหลอยลงมาแล้วครับ ลอยน้ำปิ่มๆเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ นี่ครับแน่นอน เอาแล้วครับ สไลด์โค้งไปแถบนู้นแล้วครับ เดี๋ยวโดนไปรับชมกันครับ โอ้โหถากไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมแม่ มันพลาดได้ไงไม่โดนได้ไงครับธรรมดาตามหลักมันต้องโดน เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะโดนไหมครับ โอ้โหเกือบแล้วครับท่านผู้ชมน้ำเกือบแตก โอ้โหพลาดไปได้แม่ เดี๋ยวรับชมว่าน้ำแตกกระจายมันเป็นไง โอ้โห ไอ้สองลูกไม่ได้เหรอ ครับ รับชมน้ำแตกนะครับ เฮ้ย อย่าเกี่ยวมาข้างหลังดิ เกี่ยวไปข้างหน้า มีกระรอกเปล่าจัน เสียวัดจะเอากระรอก เผื่อมีกระรอก เฮ้ย อันไหนวะ โอ้โหถากน้ำไปหน่อยเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่รอลุ้นไม่แตกเฮ้ย พอแล้วมั้ง จาน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แต่งสาวแต่งสาว สวัสดีครับ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยแล้วครับ